ทางด้าน Google นะครับก็ประเมินรัฐบาลไทยครับสามารถสอบผ่านในการสร้างงานและก็ส่งเสริมการใช้อินเทอร์เน็ตครับและเชื่อว่าหากมีการเร่งผลักดัน สาม จี จะทำให้คนไทยครับมีปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตสูงสุดในอาเซียน ซึ่งในปัจจุบันครับก็เป็นรองประเทศอินโดนีเซียครับ นางสาวพรทิพย์กองชุน ผู้จัดการฝ่ายการตลาดประจำประเทศไทยบริษัท Google เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ ในส่วนของการเติบโตนะคะคือคือ
บอกว่า Google มีโอกาสร่วมงานกับรัฐบาลไทยหลายครั้ง ถือเป็นรัฐบาลที่ให้โอกาสเอกชนในการขยายตลาด และสนับสนุนการสร้างงานให้กับผู้ประกอบการไทย นอกจากนี้นะครับ การเติบโตด้านการใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย ก็ถือว่าเติบโตสูงมาก เป็นอันดับสองในอาเซียน รองจากประเทศอินโดนีเซีย และแม้ว่าหลายประเทศในอาเซียน รวมถึงประเทศอินโดนีเซียนั้นจะมีโครงข่าย สาม จี ใช้แล้วก็ตาม จึงเชื่อว่าหากประเทศไทยมีโครงการขยาย เครือข่าย สาม จี ใช้ก็จะมีการเติบโตด้านการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างก้าวกระโดด ส่วนประเทศที่มีการใช้อินเทอร์เน็ตสูงอันดับต้นๆของโลกก็คือสหรัฐและก็อังกฤษครับ
คือจริงๆแล้วถ้ามี สาม จี เนี่ยเราจะเห็นว่าจะก้าวกระโดดค่อนข้างชัดเจนนะคะ อันนี้คือเปรียบเทียบกับประเทศอื่นที่มีนะคะจากประสบการณ์ที่มีในประเทศอื่นเช่นสิงคโปร์อินโดนีเซีย ยกตัวอย่างเป็นต้น อินโดนีเซียที่บอกมีอัตราการ search ผ่านสมาร์ทโฟนหรือใช้อินเทอร์เน็ตสูงเนี่ยเนื่องจากเขาก็จะรองรับ สาม จี ด้วย
ก่อนหน้านี้นะครับ Google ได้ประกาศผล Zeitgeist ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดูจากการค้นหาที่มาแรงในประเทศไทย ประจำปีก็คือสถานการณ์ทางการเมือง ซึ่งเป็นเรื่องเด่นของปีนี้ครับ ที่ชาวไทยให้ความสนใจค้นหาข้อมูลกันจำนวนมาก ตามมาด้วยเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่คนไทยสามารถรวมตัวกัน และรวมน้ำใจแสดงพลังไปช่วยเหลือผู้เดือดร้อนครับ